สำหรับคุณลูกค้าที่มีโรคประจำตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน โรคความดัน ไขมันในเส้นเลือดสูง หรือว่าคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดสูงนะคะ รวมไปถึงโรคหัวใจ หรือแม้กระทั่งโรคปวดเข่าต่างๆ ซึ่งมีข้อจำกัดในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะออกกำลังกายได้ ก็ทำให้เกิดพุงยื่นพุงป่องแบบนี้นะคะ ซึ่งสาเหตุของพุงยื่นพุงป่องมีอะไร มีไขมันตรงไหนบ้างนะคะ ก็จะมีไขมันทั้งหมดเนี่ย2ชั้นด้วยกันคือไขมันชั้นใต้ผิวหนัง ตัวนี้สามารถดูดไขมันออกได้ อีกอันนึงก็คือไขมันในช่องท้องของเราตัวนี้นะคะ ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคต่างๆที่หมอพูดมาเมื่อสักครู่ตัวนี้เนี่ยจะไม่สามารถดูดไขมันออกได้นะคะ ก็ต้องออกกำลังกายแล้วก็ควบคุมอาหารปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อที่จะให้น้ำหนักตัวเราลดลงแล้วก็ทำให้ไขมันในช่องท้องเราลดลงได้ด้วย แต่ถ้าสมมติว่าคุณลูกค้ารู้สึกเหนื่อยแล้วก็ท้อแล้วก็มีโรคประจำตัวต่างๆที่พูดมานะคะ ก็สามารถที่จะมาให้หมอดูแลได้ในโปรแกรม Signature SLiM นะคะ ตัวนี้เนี่ยดีมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่มีโรคประจำตัวต่างๆนะคะ นอกจากจะทำให้ไขมันลดลงแล้ว ไขมันในเส้นเลือดลดลงแล้ว ก็ยังทำให้เราสุขภาพดีด้วย แล้วก็ไขมันในช่องท้องเราลดลงด้วย และน้ำหนักตัวเราก็ลดลงด้วยนะคะ ใครที่มีข้อจำกัดในเรื่องของการลดน้ำหนักต่างๆนะคะ ก็ลอง inbox เข้ามาสอบถามหมอ หรือว่าจะนัดคิวเข้ามาปรึกษาหมอที่คลินิกก็ได้นะคะ หมอยินดีที่จะช่วยเหลือ แล้วก็ทำให้คุณลูกค้าของหมอนะคะ มีสุขภาพดีขึ้น แล้วก็ได้สัดส่วนที่ดีขึ้นด้วยยังไงเราก็มาพบกันที่คลินิกได้นะคะ